โรงเรียนร้างในที่วัดเก่า วัดน้อย อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม โรงเรียนร้างที่ปลูกสร้างอยู่บนพื้นที่วัดอายุกว่า ยี่สิบ ปีแห่งนี้ ถือเป็นอีกสถานที่หลอนแห่งหนึ่งในจังหวัดนครปฐม ที่พวกชอบลองดีไม่พลาดที่จะไปสัมผัสบรรยากาศกัน ส่วนประวัติและเรื่องราวของสถานที่แห่งนี้จะเป็นยังไง วันนี้ผมนำมาเล่าให้ฟังกันครับ คือเดิมทีมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่มีทุนทรัพย์ แล้วแกอยากสร้างโรงเรียน ซึ่งแต่เดิมนั้นมีอยู่แล้ว แต่แกอยากขยายโดยมาใช้พื้นที่ของวัด ซึ่งแรกๆก็มีผู้ไม่เห็นด้วยเยอะ แต่สุดท้ายก็ขัดขวางไม่ได้ แม้ช่วงแรกที่ก่อสร้างโรงเรียนได้มีข่าวว่ามีอุปสรรคมากมาย ทั้งคนงานก่อสร้างประสบอุบัติเหตุ จนกระทั่งเสียชีวิตไปบ้างก็มี แต่สุดท้ายทางเจ้าของโรงเรียนก็สร้างจนสำเร็จ โดยลักษณะของโรงเรียนจะเป็นตึกสูงสามชั้น หน้าตาอาคารดูทันสมัย ออกไปทางสไตล์ยุโรป คล้ายโบสถ์คริสต์ที่ขนาดไม่ใหญ่ มีครูอยู่ไม่ถึงสิบคน กับภารโรงอีกสองสามคน เรื่องน่ากลัวเริ่มเกิดขึ้น เมื่อมาทราบทีหลังว่า ส่วนที่ขยายมาดันไปสร้างอยู่ตรงป่าช้าเก่าของวัดนี่เซ และตัวอาคารเรียนยังได้สร้างคร่อมบนเชิงตะกอนเผาผีเดิมอีกด้วย และเมื่อโรงเรียนเปิดสอนก็มีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้น คือเด็กนักเรียนรวมถึงครูมักจะเจอเรื่องราวอาถรรพ์แปลกๆเสมอ เช่นบางครั้งกลางวันแสกๆ เห็นเป็นเงาคนเดินอยู่บนอาคาร บางทีเด็กเดินลงจากบันได ก็เหมือนมีบางสิ่งมาแกล้ง แล้วผลักให้ตกบันได จนบาดเจ็บกันไปหลายราย แต่ที่ค่อนข้างสยองขวัญก็คือ เคยมีเหตุการณ์หนึ่ง ขณะที่ครูสอนเด็กอยู่ในห้องเรียน แต่กลับมีแขกที่ไม่ได้รับเชิญ ซึ่งเป็นใครก็ไม่ทราบ เข้ามานั่งเรียนอยู่ด้วย เรียกว่าหลอนไปทั้งเด็กและครูเลย ส่วนเรื่องราวที่ถือว่าเป็นตำนานของสถานที่แห่งนี้คือ เรื่องของหนูนิด เด็กนักเรียน กับลุงทิ้งผู้เป็นภารโรง ซึ่งทั้งคู่ถือว่าเป็นวิญญาณที่เคยมีตัวตนจริง และเคยอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้ด้วย โดยหนูนิดนั้นมีโรคส่วนตัวและได้เสียชีวิตที่โรงเรียน ส่วนลุงทิ้งนั้น แกเป็นภารโรงที่มีจิตผูกพันกับโรงเรียน เคยกินนอนอยู่ที่นี่ พอแกตายไปดวงจิตก็เลยไม่ไปไหน จากประวัติของลุงทิ้ง คือสมัยที่แกมีชีวิตก็จะเป็นพวกมีอาคมและเลี้ยงผี ซึ่งพอลุงแกเสียชีวิตไป เหล่าผีที่แกเลี้ยงก็ถูกปล่อยออกมาเพ่นพ่านในโรงเรียนแห่งนี้ด้วย และสุดท้ายจะด้วยเหตุผลใดๆผมก็ไม่ทราบแน่ชัดเหมือนกัน โรงเรียนนี้จึงปิดตัวลงเป็นเวลานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว แต่ชาวบ้านแถวนั้นมักพูดตรงกันว่า วิญญาณลุงทิ้งแกยังอยู่ที่นั่น ถ้าวันไหนตรงกับวันพระ จะเห็นแกเดินอยู่บนอาคารร้างแห่งนั้น บางทีก็พวกสมุนผีที่แกเคยเลี้ยงไว้สมัยยังมีชีวิต ที่เที่ยวปรากฏกายส่งเสียงอื้ออึงอยู่ในอาคาร ชนิดที่ว่า ชาวบ้านที่ไม่เคยรู้ประวัติที่นี่มาก่อน เคยสงสัย แล้วเดินเข้าไปดูในตัวอาคาร แต่กลับพบว่า ข้างในนั้นไม่มีใครเลย พบเจอกันบ่อยๆเข้า จึงเป็นที่รู้กันว่า ถ้าหากเห็นใคร หรือได้ยินเสียงอะไรดังมาจากในโรงเรียนร้างตอนดึกๆ ก็ไม่ต้องไปสงสัยอะไร คือผีแน่นอน นอกจากเรื่องวิญญาณของหนูนิดกับลุงทิ้งแล้ว ยังมีเรื่องเล่าสยองขวัญที่เกิดขึ้นภายในนี้อีกเรื่อง ก็คือ ช่วงที่โรงเรียนร้างได้เกิดมีคนไปผูกคอตายที่ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ซึ่งอยู่ตรงข้างอาคารเรียนด้วย จากนั้นมีชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมา ก็ต่างเคยเจอวิญญาณผู้ตายอยู่บ่อยๆ ไม่ว่าจะมายืนอยู่ใต้ต้นไม้ หรือกระทั่งนั่งห้อยขาอยู่บนกิ่งไม้ เป็นที่หลอนของชาวบ้านกันพักหนึ่งเลย จนสุดท้ายพระที่วัดแห่งนี้ท่านเห็นว่าเริ่มจะไม่ค่อยดี จึงได้สั่งให้ตัดต้นไม้ต้นนั้นทิ้งไป รวมถึงสวดส่งวิญญาณ ให้ดวงวิญญาณผู้ที่มาผูกคอตายไปสู่ภพภูมิที่ดีด้วย เรื่องราวการพบเห็นก็เลยเงียบๆลงไป และนี่คือเรื่องราวสยองขวัญที่ไม่ใช่แค่ตำนานเดียว หากแต่ว่ามีหลายเรื่องราวอยู่ในสถานที่เดียว ส่วนตัวผมไม่เคยไปสถานที่แห่งนี้นะครับ ออกตัวไว้ก่อนว่าได้ยินเขาเล่ามาแบบปากต่อปากอีกที รวมถึงหาข้อมูลจากหลายแหล่งข่าวที่พอจะเชื่อถือได้ รวบรวมเก็บมาเล่าให้ฟังกันเท่านั้น แต่หากใครอยู่แถวๆย่านนั้น หรือว่าเคยเข้าไปสำรวจที่โรงเรียนร้างแห่งนี้มาแล้ว ช่วยมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังกันหน่อยสิครับ เพราะสถานที่แห่งนี้เท่าที่ฟังมา มันน่ากลัวจริงๆ เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับ โรงเรียนร้างในที่วัดเก่า ขอบพระคุณครับ